นะครับผมแล้วก็ อย่าลืมติดตามผลงานละครของบอมนะครับผมตอนนี้ก็ถ่ายละครเรื่องพิรุณพร่ำรักอยู่นะครับผมก็ ถ่าย มีใครพอทราบไหมครับว่าบอมเล่นกับใคร โอ้โห น่ารักจุงเบย <laughs> ดูด้วย ก็อ๋อวันนี้เราอยู่กันที่สุพรรณเนาะ อยากสุพรรณนี้ต้องพูดเนินๆหน่อยใช่ไหม ประมาณ ถ้าเกิดบอกว่า ถ้าเกิดจะพูดคำว่าแบบฉันรักเธอพูดยังไงให้เนินๆอะ ยังไงนะฉันรักเธออย่างนี้เหรอ เนินๆอย่างนี้เนี่ยนะ โอเคก็ขอบคุณทุกคนมานะครับที่มา ในวันนี้ เป็นเนิร์ดไม่เคยเป็นแต่ว่าเมื่อกี้พยายามฟัง นั่นแหละครับผมแต่ประมาณนี้นะฮะเป็นภาษาที่ผมชอบตั้งแต่เด็กๆส่วนตัวมากๆจริงๆเคยมาเที่ยวสุพรรณด้วยชอบนะครับผมคนที่นี่ ใจดีแล้วก็สวยทุกคนเลยจากที่เห็น <laughs> โอเคขอบคุณมากครับผม
ครับ